เกิน ได้แล้วค่ะ โอ้โห หมู่บ้านเห็ด พูดดังไม่ได้เด้อค่ะ มีรถตู้คันหนึ่งเขานอนอยู่ตรงนี้ ต้องกระซิบกระซาบหมู่บ้านเห็ดค่ะ มีเป็นหมู่บ้านเลย นู่นค่ะ นู่นอีกค่ะ เดี๋ยวเก็บบลูเบอร์รี่ต่อด้วยค่ะ Onko kypsä marja?
Ei oikein kypsä, pitää vähän varovasti kerätä.
Joo, pikkuhiljaa. จะขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วทีนี้เขาก็จะเป็นหลายรุ่นนั่นเอง คุณครูบอกว่ามาป่าต้องให้ถือถุงมาด้วย เผื่อเจอเห็ด อันนี้เราก็เจอจ้ะ ได้ทั้งเบอร์รี่ ได้ทั้งเห็ดด้วยค่ะเด้อ ยุง ยุงมันแมลงเม่าเลย เดี๋ยวกองไว้ก่อน อันนี้อย่าเพิ่งเอา ไว้ก็โตก่อน อุ้ย มนมัด ที่เก็บไปนี่จะเก็บไปทำซอสให้คุณตาเด้อ แค่ไม่กี่ดอกก็พอ เสียงแหบเสียงแห้งหมดพี่น้อง มาตั้งแต่เช้า 6 โมงคุณตาพามาแล้วจ้ะ อันนี้จะดอกใหญ่หน่อยนึง เดี๋ยวเอาเบอร์รี่ไปเก็บก่อน เดี๋ยวเอาเบอร์รี่ไปใส่รถก่อน เดี๋ยวขอคุณตาแวบมาแป๊บนึง หักหมดพี่น้อง สวัสดีค่ะ ลูกสวยไหม ลูกสวยอยู่ค่ะ ลูกสวยอยู่ นี่แหละค่ะ ชีวิตของสองตายาย หาของป่าขาย ต้องรีบร้อนค่ะ ตอนนี้ 1 ปีมีหนึ่งหนเนาะค่ะ กว่าเราจะได้โอกาสนี้ ของฟรีมีอยู่ในป่าค่ะ หาได้หาเอา ถามว่าหายากไหม ก็หายากเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ไปกันมาสามโคกแล้วค่ะ กว่าจะมาเจอป่า พอเรามาเจอก็มีรถจอดอยู่ตรงในป่าเนาะค่ะ ที่ว่ามีที่จอดรถเข้ามา เป็นรถตู้นอนของเขานะคะ เขาก็มานอนอยู่ตรงนู้นนะคะ จะพูดดังก็ไม่ได้ ยายสนก็ขอโทษขออภัย ก็เลยใช้เสียงพากย์เอาค่ะ เพราะว่าเห็นเขานอนอยู่ พวกเราก็ไปจอดรถก็เลยแอบแอบมาฝั่งตรงนี้ บางคนนะคะ เขาจะใช้รถตู้นอนแบบนี้แล้วเขาไปนอนในป่า แล้วเขาก็เก็บเบอร์รี่ไปส่งตามตลาด ถึงป่าไหนเขาก็นอนป่านั้น เก็บเสร็จเขาก็เลือกอยู่ในป่าเสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปส่งพ่อค้าคนกลางในตลาดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวรอดูขาออกไปว่าเขามาทำอะไร ว่ารถเขาจะไปหรือยัง หรือว่าเขาแวะนอน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงทำมาหากินแล้วค่ะ ถ้าไม่มีอย่างกันนี้นี่แหละค่ะ ก็ไม่ได้เงินซื้อตั๋วเครื่องบินกลับไทย บางคนบางท่านก็ว่าป่าเงินแสน ป่าเงินแสนเห็นไหมคะ ยายสนตักซะอ้อม ต้นไม้ต้นนี้ก็ยังไม่ได้พอนิดเลยค่ะ ที่ตักเร็วๆนั่นเพราะอะไร เพราะว่ามันมีต้นลูกละเมล็ดสองเมล็ดแค่นั้นเองค่ะ อันนี้ก็มาสามโคกแล้วค่ะ ปีนี้เบอร์รี่จะหายากนิดนึงนะคะ เพราะว่าในช่วงเป็นดอกนะคะ เป็นดอกทุกป่า แต่ทีนี้บางป่านะคะ ถ้าไม่มีแมลงพวกเบอร์รี่ก็ไม่ติดลูก แต่ทีนี้บางพื้นที่นะคะ มันหนาวแล้วค่ะ อุณหภูมิเกือบจะติดลบนะคะ อุณหภูมิบวกแค่ 1 องศาอะไรอย่างกันนี้บลูเบอร์รี่ดอกเขาดำเขาช้ำไปเลยค่ะ แล้วทีนี้มันก็เลยเสียในฝั่งทางบ้านยายสนเนาะค่ะเนาะ อีกภาคอื่นก็ได้ยินเหมือนกันค่ะ ได้ยินว่าติดลบ แล้วทีนี้เบอร์รี่บางภาคก็จะไม่มีนะคะ ยายสนอยู่ภาคกลางบางป่าบางเขาก็ไม่มีเลยค่ะ เห็นไหมคะ ยายสนก็ตักเร็วๆ อันนั้นก็อาศัยเสยเอา แล้วทีนี้ลูกดิบเขาก็ยังมีค่ะ เราก็หย่อนเอาที่ตักเร็วๆน่ะ เราหย่อนเอาลูกสุกไปก่อนนะคะ คนไหนมาทีหลังลูกที่ว่ามันยังดิบอยู่มันสุกตามหลังก็เก็บเดนกันไปเดนกันมาอยู่อย่างกันนี้แหละค่ะ อันนี้ก็มาเจอป่าก็รีบตักเอาแล้วเราก็เลาะไปหาไปเรื่อยๆ ไม่เหมือนเมื่อปีที่แล้วกับปีที่แล้วเบอร์รี่ดกมาก แต่ฝนชุกเกินก็เลยเสียค่ะ บลูเบอร์รี่เสียมาก ก็ยายสนก็เก็บยากก็ไม่ได้เงินสักเท่าไหร่ รอดูอีกปีนี้ค่ะ อันนี้ก็บดมามีแต่ฝนแล้วค่ะ ฝั่งทางโน้นก็มีพอมีลูกแต่ว่ามันยังดิบอยู่ค่ะ คุณตาก็เรียกให้ไปฝั่งทางโน้น คุณตามาเก็บก่อนยายสนไปเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ แกมาวันละถังของแก ช่วงที่ว่ายายสนไม่อยู่บ้านยายสนไปนู่นละค่ะ ที่ว่าเขาให้ไปล้างกระป๋องไปเก็บไปนับกระป๋องสตรอเบอรี่ให้เขานั่นแหละค่ะ คุณตาก็มาคนเดียว ยายสนก็เพิ่งได้มานี่แหละค่ะ วันแรกที่เก็บเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่จะเอาไปขายด้วยค่ะ อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ตักเร็วๆตั้งนานได้แค่นี้เองค่ะ ไม่ใช่ว่าจะได้เยอะ คนไหนเขาเรียกว่าป่าเงินแสน ป่าเงินแสน อันนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังนะคะ คนไหนคิดจะมานะคะ คุณตาก็เก็บอยู่ฝั่งนู้น กว่าจะได้เต็มถังค่ะ พี่ๆน้องๆจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเด้อ พี่น้องคนไหนที่คิดจะมาก็คิดให้ดีเด้อค่ะ ถ้าว่าเดี๋ยวนี้เนาะ ตั๋วเครื่องบินมันก็แพงค่ะ ค่ามามันก็แพงก็คิดกันก่อนให้ดีเด้อค่ะ เดี๋ยวมาแล้วลำบาก เดี๋ยวจะเป็นหนี้เป็นสินเขานั่นเอง อย่าไปฟังใครให้ ใช้วิจารณญาณของตัวเองค่ะ เอาที่แน่ๆเนาะค่ะเนาะ ขนาดยายสนอยู่ที่นี่อยู่ป่าก็ยังหายากค่ะ ลูกหลานยายสนก็มาเหมือนกันค่ะ มาปีนั้นก็เกือบขาดทุน 3 เดือนได้กำไรไป 30,000 บาท นั่นแหละค่ะ เดิน 3 เดือน เดินไม่รู้กี่โคก เดินไม่รู้กี่เขาแต่ละวัน 3 เดือนเหลือ 30,000 บาท อันนั้นแหละค่ะ ยังดีที่ไม่ขาดทุน บางคนบางท่านก็ขาดทุน พี่ๆน้องๆลูกๆหลานคนไหนที่ว่าคิดจะมาก็คิดให้ดีเด้อ เดี๋ยวจะไปฟังตรงที่ว่าเขายั่วยุหรือว่าอะไร อันนั้นก็เขาพูดก็ให้ฟังใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งจะขึ้นเร็วเด้อ ปีนี้ทำไมถึงบอกว่าขึ้นเร็ว เพราะว่าอุณหภูมิมันบวกไม่ถึง 20 กว่า วันนี้ก็แค่ 14 ถ้าฝนชุบแบบนี้เห็ดผึ้งจะขึ้นไปเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อ เขาก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ว่ากินได้ไหม มันก็นี่แหละค่ะ มันขึ้นก่อนเราไปแล้ว นี่ อันนี้ก็มาถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมว่า เออ มันขึ้นแล้วนะคะเด้อ มันขึ้นไปเรื่อยๆ มันชอบอากาศบวกไม่ถึง 20 นี่แหละค่ะ ที่ยายสนเคยบอก ถ้าอุณหภูมิบวกไม่ถึง 20 ขึ้นไป ถ้าฝนชุบแบบนี้เห็ดผึ้งจะขึ้นเด้อค่ะ เพราะว่าเขาชอบอากาศเย็นนั่นเอง คุณตาก็เก็บอยู่นู่น สภาพป่าวันนี้เป็นฟ้าเป็นน้ำเลยค่ะ ได้แล้วค่ะถังหนึ่ง โอ้โห มันเก็บยากอยู่เด้อค่ะเด้อ มันยังไม่สุกดี เพราะว่าต้องวิ่งหาเอาแล้วก็ช้อนเอาเฉพาะปลายๆของเขา ไม่งั้นก็มันลูกดิบมันติดไปเยอะ แต่ก็สวยงามค่ะ อันนี้ค่ะ ได้แล้ว โอเค โอ้ Onko kypsä marja?
Ei oikein kypsä, pitää vähän varovasti kerätä.
Joo, pikkuhiljaa. Pitää varovasti, koska
Ei voi vetää ihan täysin.
Niin on. Äkkerä pappa.
<laughs> Ei jouda istua แกบอกว่าฉันนั่งไม่ได้เลย แกบอกว่าไม่มีเวลาจะนั่งเลย นี่แหละค่ะ ชีวิตของสองตายายเราก็อยู่กันแบบนี้แหละค่ะ สองตายายหาของป่าขายค่ะ เห็ดก็เริ่ม เห็ดขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิเขาชอบแบบนี้นะคะ เขาชอบที่ว่าถ้าต่ำกว่า 20 องศาแล้วฝนชุบแบบนี้เห็ดผึ้งเริ่มขึ้นแล้วค่ะ เดินมาโอ้โห แต่ไม่มีเวลาเก็บ ไม่มีเวลา <laughs> ที่จะไปถ่ายทำ คุณตาบอกว่ารีบรีบรีบ ตอนนี้ช่วงเอาเงินของเรา แต่ว่ายายสนก็จะพยายามเก็บภาพมาฝากเด้อจ้ะพี่ๆน้องๆจ้ะ เห็นเห็ดก็จะเก็บเห็ด เห็นเบอร์รี่ก็จะเก็บเบอร์รี่ ตอนนี้ช่วงหาเงินแล้วค่ะ ช่วงทำเงิน ทำไมถึงบอกว่าช่วงทำเงิน เพราะว่าเดี๋ยวมันสุกเยอะกว่านี้เขาออกหาเก็บเองค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะไม่มีเบอร์รี่ให้เก็บแล้วค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ดกทุกป่าด้วยค่ะ มันไม่มีทุกป่า เหมือนยายสนไปอัปเดตให้ดูนั่นแหละค่ะ ที่ยายสนไปอัปเดตให้ดูบางป่านะคะ เขาเจอความหนาว พอเขาเจอความหนาวดอกเขาร่วงหมดนะคะ ทีนี้มันก็ไม่มีในช่วงที่ว่ามันแล้งเหมือนกันค่ะ บนเขาก็ลูกยังดิบอยู่เลยค่ะ ช่วงบนเขา เพราะว่าฝนทิ้งช่วงนาน เราก็จะพยายามเสยเอาเฉพาะปลายๆนะคะ ตอนนี้ก็จะตักเอาเฉพาะปลายๆ คุณตาค่อยๆช้อนเอา เห็นไหมคะ คุณตาเก็บแบบระมัดระวังเลยค่ะ ป้าป่าเก็บแบบระมัดระวังเลย คือจะช้อนเอาที่ว่าลูกมันสุกก่อนบนปลายนั่นแหละค่ะ Ei vielä oikein kypsä. Pitää varovasti kerää. ต้องเก็บช้าๆ สอยเอาแต่ยอดๆ ถ้าไม่งั้น เดี๋ยวให้มันสุกเต็มที่ก็คงไม่ทันกันค่ะ เพราะว่าคนเก็บเยอะนั่นเองค่ะ เราสองตายายก็แก่แล้วก็เลยพากันมาแต่เช้า ค่อยเก็บไปวันละถังสองถัง คนละถัง คนละถังนี่ก็โอเคแล้วค่ะ เพราะว่าออเดอร์ของเราถามว่ามีไหม มีเป็นร้อยถังนู่นแหละค่ะ แต่ว่าก็ค่อยๆเก็บไปเนาะค่ะเนาะ เอาแค่ที่ว่าแรงเราสู้ได้ เห็ดแดงก็ขึ้นแล้วจ้ะ ทีนี้ก็จะไม่อดกับข้าวแล้วยาย อันนี้มันเชิงดอกใหญ่แล้ว เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยวเขาขึ้นเยอะนี่ก็ ขากลับเก็บเบอร์รี่เสร็จก็เดินหาเก็บเห็ดไปด้วย บรรยากาศวันนี้เด้อพี่น้องเด้อ หนาวอยู่จ้ะ แต่พอทำงานเหงื่อออกแล้วก็อุ่น โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจค่ะ เจอกันคลิปหน้า วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Heippa kaikille.